สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน อีเวนต์ อี เอส แอล กันอีกครั้งหนึ่งนะ โดยคราวนี้เราอยู่ในภูมิภาคเอเชียนะฮะ อ่ะ <coughs> ผู้เล่นโปรตอสสีแดงอยู่ที่ฝั่งซ้ายบนนะครับ ภายใต้ชื่อเจชินะฮะ อ่า ลงมาสร้าง pylon ที่ข้าง อ่า natural ตรงนี้นะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขามีโอไมก้านะครับผม เป็น zerg สีน้ำเงินที่ฝั่งขวาล่างนะฮะ อ่า <coughs> ตอนนี้ก็เป็นแมช อาร์ พี วี ซี นะฮะ โปรตอสปะทะ zerg นะฮะ แล้วก็ส่ง probe มาทำอะไร อ๋อ มา scout ดูนะฮะ อ่า โอเค อ่า อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Golden Aura นะครับผม เป็น map ที่สวยงามนะฮะ อืม เป็นสถาปัตยกรรมโปรตอสนะฮะ โอเค เอ่อ map นี้ อ๋อ โอเค แร่ทองอยู่ตรงนี้นะฮะ ตอนแรกผมนึกว่าอยู่ข้างบนนะ พอดีแบบนี้เนี่ยไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เจอนะฮะ แบบอาจจะหลงๆลืมๆบ้างนะ โอเคครับ อ่ะ ฝั่งสีแดงเปิด gateway ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนสีน้ำเงินลง spawning pool ก่อนตามด้วยแก๊สนะครับ แล้วก็กำลังจะลง base สองนะครับ แต่ลงไม่ได้นะครับ เพราะฝั่งสีแดงขัดขวางอยู่นะครับ แล้วตรงนี้ โอ้โห วาง pylon เลยครับ อย่างนี้ก็ลงไม่ได้แล้วนะครับ ต้องย้ายมาลงจุดนี้แทนนะฮะ <coughs> ทำให้ฝั่งสีน้ำเงินนี่โดน อ่า ป่วน economic แล้วก็ production ไปสักระยะหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ spawning pool เสร็จแล้ว สักพัก zergling ก็จะมานะฮะ กดมาแล้วสี่ตัวนะฮะ โอเค แล้วยังไงฝั่งสีแดง โอ้โห gateway เสร็จปั๊บ ต่อด้วย Cybernetics Core ก็ตามปกตินะฮะ มีการลง base สองแล้วด้วยนะครับ กำลังมานะฮะ base สอง <coughs> ตรงนี้มันคือ อันนี้มันคืออะไรอะ สงสัยมากเลย <laughs> เออ รู้อยู่ครับว่ามันเป็นฉาก แต่ว่าอยากจะรู้ว่าตามเนื้อเรื่องมันคืออะไรนะ โอเค ว่าไงสีน้ำเงิน base สอง โอ้โห ลง base สองช้างี้นี่ถือว่าค่อนข้างเสียหายนะฮะ สำหรับฝั่ง zerg นะครับ อืม แต่ตอนนี้ฝั่ง zerg ส่ง zergling มาแล้วสี่ตัวนะครับ ฝั่งสีแดงเห็นแล้วนะฮะ จำเป็นที่จะต้องสร้าง Zealot ขึ้นมายืนปิดทางก่อนนะครับ อืม โอเค Cybernetic Core เสร็จปั๊บ แต่ Zealot ออกมาทันไหมครับ จะทันไหมครับ โอเค ทันอยู่นะ อย่า อย่าวิ่งออกไปครับ ต้องยืนอยู่ตรงนั้นแหละฮะ hold position นะครับ เป็น Adept นะครับ เอาแล้วยังไงครับ วิ่งออกมาเจอจะเฮ้ยยะ โอ้โห โอเค zergling ถอยก่อนนะครับ เข้าไม่ได้นะฮะ จังหวะนี้ ตรงนี้ก็มี เอ่อ มีการกด Adept มาแล้วนะครับ ฝั่งสีแดงนะครับ base สองเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ Research อ่า Metabolic Boost นะครับ ให้กับ zergling นะฮะ หรือที่ชื่อเล่นมันชื่ออะไรนะ อ่า Speed Link นะฮะ นั่นแหละ อ่า ส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็เร่งขยาย creep นะครับ โดยการเอา queen มาลง creep tumor นะจุดนี้เลยนะครับ ก็ดีครับ creep มันจะได้งอกไวๆนะฮะ อ่า แล้วตรงนี้ว่าไง โอเค base สามกำลังมานะ ในที่สุดก็ได้ลงสักทีนะฮะ ฝั่งสีแดง ตอนนี้สีแดงเปิด tech ไปที่ Stargate อยู่ไหนอะอยู่นี่นะฮะ อันนี้ Warp Gate Stargate อ่า โอเค เอ้ย ยังไม่ใช่ Warp Gate ยังเป็น Gateway อยู่นะฮะ Warp Gate ยัง research ไม่เสร็จนะฮะ เล่น Stargate มาอย่างงี้ set Rally Point ไว้ไกลขนาดนี้อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่ตรงนี้เหรอ โอเค เอ่อ น่าจะเป็น Oracle นะ ตามสูตรนะ ตามสูตร อืม แต่ถ้าไม่ตามสูตรก็อาจจะเป็นอย่างอื่น อย่างเช่น Phoenix นะฮะ อืม โอ้ Void Ray นะฮะ โอเค แสดงว่าไม่ได้เล่นเกม Harass นะฮะ ไม่ได้เล่น Harass แล้วก็ Scout นะครับ แต่เล่นไปที่อาวุธหนักเลย เล่นไปที่พลังโจมตีเลยนะ ดูทรงแล้ว ส่วนฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ยังไงเอ่ยกำลังขึ้น Lair นะฮะ tech tier สองกำลังมานะครับ แล้วตรงนี้อะไรเอ่ย Spore Crawler โอเค ฝั่งสีแดงน่าจะเห็นแล้วนะ ใช่ไหมเอ้ย สีน้ำเงินเห็นแล้วนะ โอเค เห็นจริงๆด้วยครับ โอ้โห เห็นด้วย เห็นเป็นลำเลยครับ ชัดเจนนะครับว่าเป็น Void Ray นะ อืม แล้วตรงนี้ว่ายังไง ยังคงปั๊ม Zergling มาอยู่ส่วนฝั่งสีแดง เล่น Twilight Council อัปเกรดอ่า Attack Speed ให้กับ Adept นะฮะ แล้วตรงนี้ โอ้โห เรามี Overlord เอาจับแปลงร่างเป็น Overseer ด้วยนะฮะ อืม แล้วพอสร้างเสร็จเลือดมันก็จะเต็มนะ นี่ไง แต่ว่าเจอ Void Ray เปิด Prismatic Alignment แล้วก็ โอ้โห ก็เกือบ เกือบตายนะ แต่ยังไงก็ตายอยู่ดีฮะ มาขนาดนี้แล้ว บึ้มเรียบร้อยครับ อายุสั้นไปหน่อยนะฮะ โอเค ตรงนี้ไง Change Link ฝั่งสีแดง ขยาย base สามแล้วนะครับ ณ จุดนี้เสียง เสียงมาจากตรงนี้นะครับ โอ้ มา drop Zergling ตรงนี้เลยนะ Dropper Lord นะ โอ้โห เคลื่อนที่อย่างเชื่องช้านะครับ จนวิ่งมาถึงนะฮะ แต่ตรงนี้ยังไง Adept สองตัว เคลียร์ได้อยู่แล้วฮะ แต่จริงๆ Adept เป็นอย่างนี้นี่ต้อง ต้องแยกร่างวิ่งตามนะฮะ แต่ทำไมเขาไม่ใช้อ่ะ คุณอะไรเนี่ย จี เอ ชินะฮะ โอเค มันเก็บ cooldown ไว้ใช้ยามจำเป็นละมั้ง เออ เอามาใช้ตอนนี้นะฮะ อืม แต่จริงๆ cooldown มันก็แป๊บเดียวนะ skill แยกร่างเนี่ย แล้วฝั่งสีน้ำเงินว่ายังไง ตอนนี้ยังมี มีแต่ Zergling อยู่นะ แล้วก็มี โอ้ Roach โอ้ ไม่ใช่ Roach Hydra นะฮะ Hydralisk แล้วยังไงกดมาได้ยังกดมาเจ็ดตัวนะครับ มีอัปเกรด speed ด้วยนะ กำลังมานะครับ ส่วนตรงนี้ Adept ก็มาเป็นฝูงเลยนะครับ แต่ว่า Hydra เนี่ยมันเป็น unit ประเภท light นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะโดน อ่า Adept นี่ทำ damage ให้กับตัวมันเยอะมากนะครับเนี่ย แป๊บเดียวแตกนะฮะ Hydra โอ้โห แล้วยังไง Zergling โอ้โห แล้วคือกองทัพฝั่งสีน้ำเงินนี่มีแต่กองทัพ unit ประเภท light ทั้งนั้นเลยนะ มันจะเป็น มันจะตกเป็นเป้า เอ่อ โจมตีได้ง่ายๆเลยนะฮะ สำหรับ Adept นะฮะ ตรงนี้ยังไงเข้ามาตรงนี้ยิงคนงานตายไปห้าตัวหกตัว ไม่สนกองทัพนะฮะ ยิงคนงานก่อนนะครับ สรุปเจ็ดตัวนะฮะ base นี้เข้ามาตรงนี้ยิง Hydra แตกเรียบร้อยครับผม โอเค Adept ตัวสุดท้ายตายนะฮะ โอ้โห สรุปฝั่งสีน้ำเงินนี่คือคนงานตายไปเจ็ดตัวนะฮะ อืม และกับ Adept ฝูงหนึ่งใหญ่ๆของฝั่งสีแดงนะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ผมว่านะ อ่ะ <coughs> แต่ยังไงฝั่งสีน้ำเงินก็ต้องสร้างกองทัพใหม่นะฮะ ณ จุดนี้ แต่ว่าตรงนี้ส่ง Zergling มาป่วนก่อนนะครับ แล้วก็มี Hydra วิ่งตามมาด้วย โอ้โห แล้วขยาย creep ช้าไปหน่อยนะผมว่านะ ตรงนี้ โอ้โห เอา Overlord มาปล่อย creep ด้วย น่าจะเอา Overlord มาปล่อย creep แถวนี้นะ เออ แต่ว่ามันก็อันตรายอยู่ดี มี Void Ray นะครับ Void Ray คุณสอยให้มันร่วงสิครับ อย่างนั้นเลยครับ ดีมากแล้วตรงนี้ โอ้โห Immortal ต้องมานะ แล้วก็มีการสร้าง Robotics Bay ด้วยนะครับ อันนี้จำเป็นนะฮะ สำหรับฝั่ง Zerg ที่เล่น Hydra Ling อย่างนี้นะฮะ อืม แต่ไงฝั่งสีแดงกันได้ไหมครับ Shield Battery มาแล้วนะครับ เรียบร้อย โอ้โห ถามว่ากันได้ไหมก็ ก็กันได้อยู่นะฮะ แต่ว่าจะบุกคืนเนี่ยน่าจะยากอยู่นะ กองทัพน่าจะไม่พร้อมนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ยังไงยังไง วิ่งตามตรงนี้แยกร่างมาจุดนี้นะฮะ ไม่เจอนะครับ cancel ไหม cancel ทิ้งนะ โอเค สรุปฝั่งสีน้ำเงินก็ต้องถอยนะครับ อ่า Blink Stalker กำลังจะเสร็จนะครับ อยู่ไหนอยู่นี่นะครับ เรียบร้อย แล้วว่าไง Robotics Bay เสร็จแล้ว ฝั่งสีแดงสร้าง Colossus ออกมาเลยนะครับ เป็น unit ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ เอาไว้ต่อกร unit ประเภท light โดยเฉพาะเลยนะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเขาเล่นแต่ unit ประเภท light นะครับ เพราะฉะนั้นมัน มัน มัน มันจะตกเป็นเป้าที่ทำลายได้ง่ายๆนะสำหรับฝั่งสีแดงเพราะว่าเขาเล่น Adept นะฮะ แล้วตรงนี้ส่ง Zergling มาเองนะครับ ยังไงส่ง Adept ไปก่อนนะครับ Adept Immortal แต่ว่า Immortal นี้จะเป็น unit ที่สู้กับ Zergling ไม่ได้นะ มันจะแพ้ทาง Zergling นะครับ Immortal ยิ่งถ้ามาเป็นฝูงนี่คือ โอ้โห จบนะฮะ แล้วฝั่งสีน้ำเงินเขาเล่นอะไรเนี่ย ไม่ขึ้นอะไรเลย Infestation Pit โอ้โห แล้วกำลังกำลังจะขึ้น Hive นะฮะสาม base Hive สี่ base นะฮะ เอ่อ โอเค ยังไงฮะ ผมว่ากองทัพฝั่งสีน้ำเงินนี่เป็นกองทัพที่เคาน์เตอร์ง่ายมากเลยนะฮะ แต่ว่าอาจจะต้องอาศัยจำนวน อ่า unit ที่จะมาเคาน์เตอร์เยอะหน่อยนะฮะ มีแต่ unit ประเภท light อย่างเดียวเลยนะครับ คนงานนี่ก็เป็น unit light ด้วยนะฮะ แล้วนี่อะไรนี่ Evo Chamber โอ้โห กว่าจะมา แล้วฝั่งสีแดงสร้าง Forge หรือยังยังไม่สร้างนะ ตรงนี้ลง gateway เพิ่มนะครับ โอ้โห เล่น Mass Adept แน่นอนครับ ลักษณะนี้ มาแล้วครับ อ้ามี Stalker มาด้วย เยี่ยมมาก แล้วยังไงครับ เคลื่อนทัพแล้วนะ ก็จะมาเจอกันตรงนี้นะครับ Stalker Blink ใส่เลย ไง Zergling ต้องถอยออกก่อนนะครับ ฝั่งสีน้ำเงิน ตอนนี้ก็เร่งขยาย creep นะครับ อืม มาตรงนี้ แล้วยังไงเอ่ย แล้วอะไร ทำไมเหมือนได้ยินเสียง Zergling มันโจมตีอะไรสักอย่าง โอเค ช่างมัน ตรงนี้ฝั่งสีแดงเข้ามาแล้วนะฮะ มา มาที่ base สี่เลยครับ ฝั่งสีน้ำเงินว่าไงน้ำเงิน มีโอไมก้านี่น่าจะยากอยู่นะฮะ เข้ายากอยู่นะ กองทัพ อือหือ เผาเลยเรียบร้อยนะครับ ฝั่งสีแดงตอนนี้ โอ้โห research เพิ่มระยะยิงของ Colossus เซตเรียบร้อยนะครับ โอเค ส่วนฝั่งสีน้ำเงินนะครับ จำเป็นต้องสร้าง เอ่อ Viper มา support นะฮะ Viper นี้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาดึง Colossus โดยเฉพาะเลยนะฮะ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าพอสร้างขึ้นมาแล้วนี่ Energy มันจะไม่พอนะครับ ต้องดูดเลือดสิ่งก่อสร้างนะครับ มาเพิ่ม Energy ให้กับตัวเองนะ อย่างนี้แหละครับ อืม แต่ก็ต้องระวังนะครับ อันนี้คือมันดูดได้เรื่อยๆ จนฐานแตกก็ได้นะฮะ อืม ก็ต้องระวังเอานะฮะ แต่ว่าปกติแล้วเนี่ย ถ้าไม่ดูดที่ฐานใหญ่เขาจะมาดูด มาดูจาก Evo Chamber นะฮะ ส่วนฝั่งสีแดงก็ถอยทัพกลับมาที่บ้าน สั่งสมกำลังเพิ่มเติมนะครับ อ้าว แล้ว blink ไปไหนแล้วเนี่ย ส่ง Stalker ลงมา เอ่อ ออกมาก่อนตรงนี้ สี่ ตัวนะครับ โอ้โห มาเคลียร์ creep นะเนี่ย เจอ Zergling ต้องถอยก่อนครับ Stalker มันสู้ Zergling ไม่ได้ครับ โอ้โห สู้ไม่ได้ทั้งจำนวนด้วยนะฮะ เรียบร้อยครับ เข้ามาเจอเผานะฮะ แล้วว่าไง Viper มาแล้วนะครับ พร้อมดึงนะฮะ เล็งไปเลยครับ เรียบร้อยครับ แตกแน่นอนครับ อื้อหือ เอามาเข้า เข้าระยะยิง Hydra ด้วย โอ้โห แล้ว Hydra มีเยอะมากนะ เรียบร้อย Colossus แตกนะฮะ เกมอาจจะพลิกก็ได้นะฮะ โอ้โห แล้วตรงนี้มีแต่ Stalker ไม่มี Adept เลยนะฮะ เรียบร้อยครับผม Stalker นี่สู้ Hydra ฝูงใหญ่ขนาดนี้นี่ยากอยู่นะ ยังไงก็ต้องถอยนะครับ แล้วตรงนี้เขาก็ warp Stalker ลงมาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มีการสร้าง Templar Archives ด้วยนะฮะ โอเค <coughs> ฝั่งสีแดงกำลังขึ้นอัปเกรดบวกสองนะครับ สีน้ำเงินก็เช่นกันนะฮะ แล้วก็มีการอัปเกรด อ่า อะไรนะ Attack Speed ให้กับ Zergling ด้วยนะ Adrenal Glands นะฮะ อืม แล้วอย่างไร แล้วทำไมคุณไม่ขยาย creep เอาล่ะครับเนี่ย ขยายเอา Queen มาลง creep ให้มันต่อกันหรือว่า ผมว่าสี สีน้ำเงินมี Queen น้อยไปนะฮะ มี Queen ประจำอยู่ฐานละหนึ่งตัว อืม น้อยไปจริงๆนะ แล้วตรงนี้เอายังไงเนี่ย มาลง base ห้าเพิ่ม มีการกด cancel ด้วยนะ แสดงว่าวางผิดที่นะฮะ จังหวะเมื่อกี้ แล้วตรงนี้ยังไง Adept เอ้ย ไม่ใช่ Adept เอ่อ อะไรนะ Viper พูด Adept ทำไมวะ มาแล้ว แล้วก็ โอ้ Psionic Storm กำลังวิจัยอยู่นะครับ ต้องใช้ Chrono Boost เลยนะเนี่ย ไม่ใช้ก็ไม่ได้นะครับ Disruptor มาแล้วนะครับ อือหือ แล้วยังไงครับ ส่งมา ระเบิด บึ้ม อื้อหือ เจอ Disruptor นี่คุณต้องไมโครกองทัพให้ดีๆนะ คุณต้องจำเป็นที่จะต้อง split นะฮะ ต้องแยกกองทัพหนีนะครับ ไม่งั้นมันจะเสียหายนะครับ อย่างเยอะเลยนะ โอ้โห แล้วตรงนี้ว่ายังไง ฝั่งสีแดงส่ง Zealot มา หก ตัว มา scout ตรงนี้จ้าเอนะครับ พุ่งใส่เลยนะครับ ฟันเลยทันไหมครับ โอเค cancel ได้เงินคืนไป สองร้อยยี่สิบห้า นะฮะ ก็ยังดีนะครับ แล้วตรงนี้ ก็แตกแน่นอนครับ ถือว่าเป็นการ delay base ห้าไปนะฮะ และในขณะเดียวกันสีแดงเขาก็เข้ามาแล้ว แต่ว่าสีแดงเนี่ยโอ้โหไหลมาเป็นสายเลย แล้วไม่มีอาวุธหนักอยู่ไหนอยู่นี่ โอ้โห อยู่ท้ายแถว เรียบร้อย ถ้าหากว่าฝั่งสีน้ำเงินเขาอ้อมมาตีข้างหลัง อ้าวนั่นไง เรียบร้อย Zergling มาแล้ว ยังไง Psionic Storm ยังไม่เสร็จเลยนะเนี่ย โอ้โห สิบเอ็ด สิบสอง วิ ยังไง เก้า แปด เจ็ด โดนรุมอยู่นะเนี่ย Disruptor แตกเรียบร้อยครับ โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงินดึงแม่นมาก โอ้โห ดึง High Templar มา โดนยิงตายเรียบร้อย โอ้โห ผมว่าฝั่งสีแดงต้องถอยแล้วฮะ Colossus Colossus นี่ข้อเสียคือมันมันเป็นเป้าที่ใหญ่มากนะฮะ อืม แต่ข้อดีคือมันเดินลงหน้าผาได้เออเดินขึ้นลงหน้าผาได้นะฮะ อ่า แล้วก็ยิงไกลด้วย High Templar นี่ก็จริงๆสร้างมาแล้วต้องรอสักพักนะครับ ให้ Energy มันพอนะฮะ มันพอที่จะใช้เอ่อ Psionic Storm นะฮะ หรือไม่ก็จับรวมร่างเป็น Archon เลยก็ได้นะ จริงๆก็มีสัก สองสาม ตัวก็น่าจะโอเคอยู่นะฮะ Archon นี่เป็น unit ที่ เอาไป counter Zerg โดยเฉพาะนะ ตรงนี้ว่าไงสีน้ำเงินเข้ามาแล้วก็ต้องถอยออกก่อนนะ มันเข้ามาดูเฉยๆนะครับว่ามีกองทัพไหมนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วกองทัพอยู่นี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฝั่งสีแดงลง base ห้าแล้วนะครับ สีน้ำเงินก็เช่นกันนะฮะมาลง base ห้าตรงนี้แทนนะครับ เพราะว่า base ห้าตรงนี้ลงไม่ได้นะฮะ มี Zealot ยืนคุ้มกันอยู่นะครับ แล้วก็ฝั่งสีแดงขึ้นอัปเกรดบวกสามแล้ว Zergling ไหลเข้าไปได้ยังไงครับเนี่ย เฮ้ย สีแดง ฮัลโหล เอ้าทำไงเนี่ย โอ้โห Zealot วับยังไม่เสร็จเลยครับ Pylon แตกเรียบร้อยครับผม โอ้โห อย่างนี้ยังไงต้องปล่อย Zealot ลงมา ณ จุดนี้แก้ทางไปก่อนนะครับ โอ้โห อ๋อ ฝั่งสีแดงเปิดบ้านเพราะว่าจะเตรียมตัวบุกนะฮะ แล้วสีน้ำเงินก็เห็นช่องก็ไหลเข้าไปพอดีเลยนะ แล้วตรงนี้ โอ้โห คนงานตายไป สิบสี่ ตัวนะครับ ฝั่งสีน้ำเงิน ฝั่งสีแดงนี่ตายไปเจ็ดนะฮะ ตรงนี้มีกองทัพ Zealot เยอะมาก Ultralisk มาแล้วนะครับผม อยู่ไหน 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 Ultralisk Cavern โอ้โห สร้างอยู่ตรงนี้เลยเหรอ อันตรายมากเลยนะฮะนี่จุดนี้ โอ้โห แล้วยังไงเข้ามา base นี้ ฝั่ง อือหือ High Templar นี่เป็น unit ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น unit ที่มักจะตายบ่อยๆนะ เพราะว่าเคลื่อนที่ช้ามักจะอยู่หลังแถวนะฮะ และสุดท้ายมันก็ตายจริงๆ แล้วกองทัพฝั่งสีแดงก็หายนะครับ recall กลับไปได้ส่วนหนึ่งนะฮะ โอ้โห สรุปเหลือแค่ Stalker นะฮะ หลังจากที่บุกเข้าไปเมื่อกี้นะครับ เสียหายเยอะอยู่นะ จริง ตรงนี้มี Archon ลงมาแล้วนะครับ สามตัว ฝั่งสีน้ำเงินถือโอกาสนี้บุกคืนเลยครับ ส่ง Ultralisk เข้าไปแทงก่อน สอง ตัวนะครับ แล้วตรงนี้มี Reaper เอ้ย Reaper อะไรล่ะ Viper ต่างหาก พูดผิดอีกแล้วนะฮะ ขออภัยมาอีกนะครับ Viper ไม่แตกด้วย โอ้ย นิดเดียว โอเค แตกแล้วครับ อือแตกกลางอากาศด้วยนะฮะ โอ้โห ดุเดือดเลือดพล่านนะฮะ ตรงนี้นี่มาขยาย creep เพิ่มหน่อยก็ดีนะอืม เอา queen มาลง creep เลยครับ จริงๆคุณควรที่จะกด queen มาเยอะๆหน่อยนะฮะในช่วงต้นเกม แต่ตอนนี้คือน่าจะไม่ได้แล้ว เอาเงินไปลงกับกองทัพนะฮะ ทรัพยากรแร่นี่ร่อยหรอนะ ฝั่งสีน้ำเงินใช้แร่เยอะมากนะ เพราะว่าเขาเน้นไปที่ Zergling นะฮะ มีกด Ultralisk มาด้วยตัวหนึ่งนะจังหวะนี้ แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดง Immortal ก็กำลังมานะครับ ลง Forge เพิ่มเติมนะฮะ แสดงว่าเมื่อกี้ Forge แตกไปใช่ไหม อาจจะใช่นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ Melee Attack Level สามกำลังจะเสร็จนะฮะ เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วนะ damage ก็จะเยอะมากนะ โดยเฉพาะตัวนี้นะฮะนี่ คนไทยมักจะเรียกว่าช้างนะฮะเพราะมันตัวใหญ่ แต่มันไม่มีงวงนะ <laughs> อ่ะมาดูฝั่งสีแดงกันดีกว่านะครับ โอ้โห Archon หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวเลยนะครับ แล้วก็มี Changeling วิ่งสวนไปนะครับ ไม่เอะใจอะไรเลยนะฮะ วิ่งมาตรงนี้สีแดงไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะฮะ แต่ที่แน่ๆคือตรงนี้ส่ง Zealot มาแล้วกองทัพหลักนี่อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โหแล้วกองทัพฝั่งสีน้ำเงินอยู่ไหนครับ อยู่นี่ เอาอันนี้ฝูง Zergling เอาแล้ว อ๋อ อยู่นี่นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นทัพหลักนะฮะ ยากนะครับ Immortal มี Immortal กี่ตัวเนี่ย ขอขอดูหน่อยสิ Immortal มีอยู่สองตัวหนึ่งสองสองโอ้ ตัวนี้โดนรุมแทะเรียบร้อยครับ แตกนะฮะ ไม่ไหวนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไว้นะฮะ Immortal ถ้าเดิน ถ้าเจอเอ่อ Zergling รุมนี่คือแตกนะครับ เรียบร้อย Ultralisk แตก อือหือแล้วตรงนี้ว่าไง Colossus โดนดึงไปโอ้ย Hydra จำนวนน้อยเกินไปนะเนี่ย มันยิงไม่แตกนะฮะ เรียบร้อยครับ แต่เป็น Hydra แตกแทนนะฮะ อือหือ อย่างเดือดเลยนะครับ และในขณะเดียวกันฝั่งสีน้ำเงินก็ส่ง Zergling เข้าไป โอ้โห โดรนตายไป สามสิบ Probe ตายไป ยี่สิบสี่ นะฮะ จังหวะนี้ ไม่มีใครยอมใครนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะกันได้ โอเค เป็นฝั่งสีแดงนะฮะที่ได้รับชัยชนะไป เพราะว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่คือ จี จี นะฮะ กองทัพหายหมดนะครับ เหลือแค่ Zergling ฝูงนี้นะ แต่ว่าฝั่งสีแดง warp Zealot ลงมากันได้ทันนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณ คุณอะไรนะ เอ่อ สีแดงนะฮะ เจชินะครับ ได้รับชัยชนะไปในตาที่หนึ่งนะฮะ โอเค ไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะ โอเคครับ มาต่อกันในตาที่สองนะฮะ อยู่ใน map Oceanborn นะครับผม คุณจีเอชิ spawn อยู่ที่ฝั่งซ้ายบนนะครับ ส่วนเมลเมกาก็ spawn อยู่ที่ฝั่งขวาล่างเช่นเดิมนะครับ อืม หลังจากที่ จีเอชิฝั่งสีแดงคะแนนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะฮะ คราวนี้ก็มาดูนะครับว่าฝั่งสีน้ำเงินเขาจะตีเสมอขึ้นมาได้หรือไม่นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เขาเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ ลง spawning pool ก่อนนะฮะ อ่า <coughs> โอเค ในฝั่งสีแดงว่าไง โอ อ๋อ โอเค ลงมาสร้าง pylon ตรงนี้ ลง gateway บริเวณนี้ เรียบร้อยตามสูตรนะฮะ อ่ะ แต่ว่าตาตาที่แล้วเนี่ยฝั่งสีน้ำเงินนี่คือแบบ ทุ่มสุดตัวจริงๆนะฮะ อืม แต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเขาอาจจะเล่นพลาดไปหน่อยนะฮะในเกม จะบอกว่าเล่นพลาดมันก็ไม่เชิงนะครับ คือเขาเล่นแบบ เขาเล่น unit ประเภท light เยอะไปหน่อยนะ แล้วฝั่งสีแดงเขาแก้ทางได้ไง เออ นั่นแหละ แต่ว่าฝั่งสีแดงก็ไม่สามารถจบเกมได้นะครับ ก็เลยยืดเยื้อกันไปอีกสักพักหนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายแล้วสีแดงคุณ จี เอ ซี ก็ชนะนะ แต่ว่าก็มาดูนะครับว่าตานี้ฝั่งสีน้ำเงินเขาจะเล่นสูตรเดิมไหม ถ้าหากว่าเล่นสูตรเดิมแล้วฝั่งสีแดง รู้ทางเนี่ยก็รู้เรื่องนะฮะ <laughs> กฎของการเล่นเกม rts นะฮะ อืม คุณไม่ควรที่จะเล่นแท็กติกเดิม ติดต่อกันนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเขาจะแก้ทางได้นะ ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ แต่ว่าตอนนี้ Zergling มาแล้ว น่าจะเล่น Zergling rush นะฮะ ดูทรง rush หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ลงแก๊สนะครับ แต่ว่ากด queen มาแล้วนะครับ base สองก็ เพิ่งจะมานะฮะ ตอนนี้เขาส่ง Zergling วิ่งออกไปก่อน หก ตัวนะใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคใช่ นะครับ ตรงนี้ฝั่งสีแดงก็กด Zealot มายืนตันทางไว้ก่อนคนนึงนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ ไว้ในเอ่ย ไม่รู้ ดูแต่ว่าตรงนี้อย่าอย่าเผลอวิ่งออกไปไกลนะฮะ ยังไงยังไง ได้ไหมครับ ได้อยู่นะฮะ โอ้โห สุดท้ายก็ต้องวิ่งออกไปนะครับ อืม อย่าอยู่นานนะ เพราะว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาอาจจะสร้าง unit ที่มันเคาน์เตอร์ได้อย่างเช่น Adept ออกมานะ เพราะฉะนั้นแค่มา scout ดูนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ถอยออกก็ดีนะ คุณจะได้ไม่ต้อง อ่า คุณจะได้ไม่เสียหายมากนะ นั่นแหละ กองทัพของคุณจะได้ไม่เสียหายมาก เออ นะฮะ โอเค ฝั่งสีแดง เอ้ย สีน้ำเงิน มีบ่อแก๊สมาแล้วหนึ่งบ่อนะฮะ ตรงนี้ queen ขยาย creep เพิ่มเลยนะครับ creep tumor อ่ะ มาลงตรงนี้ก็ดีนะครับ creep สองฐานมันจะได้ต่อกันนะฮะ เพราะว่าปกติแล้ว อ่า base สองเนี่ยของ ของฝั่ง Zerg เนี่ยมันมักจะอะไรนะ creep มันมักจะไม่ต่อกันนะอืม ไม่ใช่มักจะสิคือถ้าเป็นถ้าเป็นแบบแข่งขันเนี่ยคือ creep มันไม่ต่อกันอยู่แล้วนะอืมเพื่อป้องกันไม่ให้ฝั่ง Zerg มัน โอ พี เกินไปนะ ถ้าอยากให้ต่อกันต้องลง creep tumor นะ นั่นแหละ แล้วตรงนี้คนงานเยอะเกินด้วยคนหนึ่งนะฮะ โอเค queen ตัวใหม่ออกมาแล้ว อืม แล้วตรงนี้ยังไง Adept เดินทางมาถึงแล้วนะฮะ Research Warp Gate ของฝั่งสีแดงตามปกติ Speedling ก็กำลังตามมานะ และตรงนี้ Adept แยกร่างขึ้นมาตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินเห็นนะครับ สั่งวิ่งตามเลย cancel ไหมฮะ ไม่ cancel นะครับ ยิงเลยครับ จริงๆ น่าจะยิงคนงานก่อนนะเนี่ย ตายไปหนึ่ง ยังไงครับ ตายสอง ตายสาม สี่ไหม ไม่มีสี่นะฮะ เรียบร้อยครับ สรุปตายไปสามตัวนะ อืม ส่วนฝั่งสีแดงตรงนี้ว่ายังไงเอ่ย แล้วนี่อะไร Twilight Council อืม เล่นสาย Twilight นะฮะ มีความเป็นไปได้สองทางนะครับ ก็คือ Gateway แบบเพียวๆเลย หรือไม่ก็ต่อไปหา Dark Templar อ๋อ หรือไม่ก็อีกทางคือ High Templar นะฮะ อ่า หลักๆนะครับ จะเล่นประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าเขาลง Gateway เพิ่มก็แสดงว่าเล่น อืม เล่นสาย Gateway แหละ เป็นหลักนะฮะ น่าจะเล่น Adept เป็นดัก เป็นดัก ทุย เป็นหลักนะฮะ เออ แล้วตรงนี้ยังไง ส่งร่างเงาออกไป ตรงนี้มี Robotics Facility นะครับ แล้วฝั่งสีน้ำเงินเมื่อกี้ผมเห็นเขากดลงสปอร์แวบๆ เนี่ยเขาสร้างไว้ทำไมอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวฝั่งสีแดงเขายังไม่เล่น Stargate เลย คุณยัง scout เจอแล้วเหรอ คุณยังไม่เจอเลยนี่ คุณเจออยู่แค่เนี้ย อ่า จริงๆนี่ควรที่จะแบบส่ง Overlord แอบบินเข้ามาในนี้หน่อยนะฮะ โอ้โห คือลงสปอร์แบบนี้มัน มันเป็นการเปลืองเงินโดยใช่เหตุนะฮะ อืม จริงๆควรที่จะแบบรอให้ฝั่งตรงข้ามเขาเล่น unit อากาศก่อนแล้วค่อยลงนะฮะ อืม เพราะว่ายังไง Spore Spore Crawler เนี่ย ถ้าหากว่าคุณเจอ Stargate เนี่ย แล้ว Stargate ยังไม่สร้างอะไรเนี่ย คุณ อ่า Spore Crawler มัน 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 เขาเรียกว่าอะไรนะ มันสร้างเสร็จทันเวลาอยู่พอดี พอดีอยู่แล้วนะฮะ เออ ประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าสร้างกันไว้มันก็ไม่เสียหายหรอกครับ แต่ว่าควรที่จะเอาเงินไปลงกับกองทัพหลักของตัวเองมากกว่านะ อันนี้ความคิดของผมอย่างนี้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงิน ขึ้น Tech Roach นะฮะ อืม แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงอัปเกรด อ่า Resonating Glaive ให้กับ เฉดไม่ใช่ ให้กับ Adept นะฮะ เล่นสาย Adept นะครับ แต่ว่าฝั่ง ฝั่งสีน้ำเงินนี่ขึ้น Roach แล้วนะฮะ ยังไงมาแล้วนะครับ Roach นี่ต้องเอา Stalker มาเคาน์เตอร์นะครับ หรือไม่ก็เป็น Immortal นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ Robo เสร็จแล้ว เปิดเป็น Warp Prism นะครับ เซต Rally Point มาไว้ณจุดนี้นะฮะ ก็แสดงว่าจะมา Warp In Zealot เพื่อที่จะเอาไป Harassment นะฮะ ดูทรงแล้ว ตรงนี้ Zergling วิ่งเข้ามาแตกนะครับ เรียบร้อยครับ ตายไปหนึ่งตัวนะฮะ เข้าไม่ได้นะฮะ เข้าไม่ได้ เข้ายากนะครับ จังหวะนี้ โอเค ต้องถอยมาตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วบนนี้ว่ายังไง Dark Shrine ฝั่งสีแดงเล่น Dark Templar แล้วนะฮะ สาม base สาม base Dark Shrine นะฮะ นี่ไง base ที่สามกำลังมานะครับ จังหวะนี้เดี๋ยวเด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 ว Stalker แล้วตรงนี้อะไร Pylon Shield Battery อ๋อ มาลงจุดนี้ โอเค มี Shield Battery อยู่ในแนวแร่ อืม ก็เอาไว้เติมโล่ให้กับตัวเก็บแร่นะฮะ แต่ว่ามันจะ มันจะ อ่า อะไรนะ กีดขวางทางแร่นะ เอ้า มาแล้วนะครับ โอ้ Roach Ling นะฮะ มาเจอ Stalker ด้วย แล้วตรงนี้ว่าไง Warp Prism ต้องกลางแล้วครับ จังหวะนี้ อ๋อ ยังไม่กลางนะครับ ใช้วิธีการ อ่า ทำ dancing นะฮะ kiting นะฮะ คำเดียวกันนั่นแหละ ใช้ Warp Prism Warp Prism เนี่ยมันมีความสามารถในการรับ unit จากระยะไกลนะ คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเอา Warp Prism ไปจอดที่ตำแหน่ง unit นั้นๆนะครับ เพื่อที่จะรับมันขึ้นนะ ไม่จำเป็นนะ แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าระยะมันเท่าไหร่ น่าจะหกมั้ง น่าจะหกหน่วยนะ เออ อันนี้บอกไว้เผื่อมือใหม่เข้ามาดูแล้วอยากเล่น Protoss นะฮะ อ่า แต่ว่าตรงนี้เนี่ย โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงินเล่นอาวุธค่อนข้างหนักนะฮะ แต่ตรงนี้ว่ายังไง ดี ที มาแล้ว แล้วมองไม่เห็นด้วยนะครับ ไม่มี unit อ่า detector นะฮะ ตรงนี้ยังไงครับ อื้อหือ shield battery แตก อ่า น่าจะกันได้อยู่นะ ถ้าหากว่าฝั่งสีแดงสร้าง ดี ที เยอะกว่านี้เนี่ย ผมว่าการป้องกันฐานนี้จะง่ายขึ้นเยอะเลยนะ เพราะสีน้ำเงิน สีน้ำเงินตอนนี้ Overseer อยู่บ้านอยู่นะครับ ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะ ตรงนี้ โอ้โห เรียบร้อย เอา ดี ที มีมาเพิ่มนะครับ แล้วไอ้คนนี้ ตัวนี้ก็วิ่งตามเลยครับ ทันไหมครับ น่าจะ จริงๆ น่าจะทันอยู่นะ ผมถ้าคาดคะเนด้วยสายตา ดี ที น่าจะวิ่งเร็วกว่า Ravager นะ แต่ว่าเขาก็เอากลับมากันบ้านนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ จังหวะนี้ เรียบร้อย หั่นทิ้งเลยนะฮะ อื้อหือ จับรวมร่างเป็น Archon ซะ เรียบร้อย โอ้โห Archon เนี่ยคุณสามารถสร้างได้โดยใช้ High Templar สอง ตัว หรือ Dark Templar สอง ตัว หรือว่า Dark Templar กับ High Templar ก็ได้นะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินมาอีกแล้วนะครับ ไม่หยุดเลยนะฮะ โอ้โห แล้ว Archon ถูกรุมโดย Zergling ผมว่าแตกแน่นอนฮะ Archon ไม่น่าเหลือนะครับ เยอะเกินไปนะฝั่งสีน้ำเงิน อือหือ แต่ฝั่งสีแดงนี่เขาก็ไม่ยอมแพ้นะครับ โอ้โห จังหวะนี้ Robotics Bay น่าจะต้องมาแล้วนะฮะ มาหรือยังยังไม่มานะครับ แต่ว่าตรงนี้ Gateway กำลังมาเพิ่มนะฮะ โอ้โห กันบ้านได้อยู่นะครับ สุดยอดนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินเขาก็สู้ไม่ถอยนะครับ อ่า มาอยู่ณจุดนี้จับแปลงร่างเป็น Ravager เลยนะครับ อ่า ต้องใช้ Roach ตัวที่เลือดมันน้อยๆนะฮะ นี่ เพราะถ้าแปลงร่างปั๊บเลือดมันจะเต็มนะ ตรงนี้มาอีกรอบนึงนะครับ โอ้โห เข้าแต่ base สามนะฝั่งสีน้ำเงิน ตรงนี้ยังไง ground weapon level หนึ่งของฝั่งสีแดงกำลังมานะครับ อย่างนี้ damage เขาจะนำหน้านะฮะ โอ้โห เจอ Immortal ยิงอัดเข้าไปแล้วยังไงครับ มีเอ่ออะไรนะ Overseer บินมาด้วย โอเค Dark Templar นี้น่าจะ เป็นตัวเลือกที่ไม่ค่อยดีนะ Dark Templar นี่ damage เยอะนะฮะ แต่ว่าโจมตีเขาช้ากว่า Zealot นะฮะ ในยามฉุกเฉินใน Zealot จะตอบโจทย์มากกว่านะครับ แล้วตรงนี้ว่ายังไงสีแดงถอยกลับมาตรงนี้แล้วก็มีการ warp Stalker ลงมาเพิ่มเติมแล้ว อือหือ Stalker นี่ผมว่าจำเป็นแล้วแหละเออเอามาเคาน์เตอร์ตัว Roach นะฮะนี่ครับแตกเรียบร้อยครับ โอ้โห ฝั่งสีแดงสู้สุดใจจริงๆนะฮะ Sentry ลงมาตรงนี้กลาง force field เลยนะฮะ Zealot ตัวนี้ไม่ตายสักทีนะครับ โอ้โห อึดมาก <laughs> ตายแล้วนะฮะในที่สุด โอ้โห แล้วตรงนี้ เอ้าวาง force field ปิดกองทัพตัวเอง ยังไงครับ ยังไง แล้วตรงนี้ยังไง Dark Templar ยังอยู่นะครับ โอ้โห หันทีเดียวแตกเลยนะครับ ลอยขึ้นชั้นบรรยากาศ <laughs> ผ่านหน้ากล้องไปเลยนะฮะ ลักษณะนี้ แล้วก็มาฟันฐานนี้ต่อแล้ว Overseer อยู่ไหนไม่เห็นฮะ Overseer อยู่นี่ เออโอเคไม่มี unit ที่จะมาฆ่ามันฮะ Zergling ตอนนี้ก็กำลังสร้างอยู่นะครับแต่ตรงนี้กำลังเดือดเลยนะฮะ โอ้โหแล้วคุณจับ Roach แปลงร่าง อัดบ้านอัดหน้าบ้านเขาเลยเหรอจริงๆมันก็ถูกแหละเออมันจะตื่นเต้นทำไมวะ ส่วนตรงนี้ shield battery ลงมาแตกหนึ่งนะครับแตกสองเรียบร้อยครับฝั่งสีแดงว่ายังไง ก็ยังยืนหยัดได้อยู่นะฮะ เหมือนจะไม่ยอมยกคะแนนให้สีน้ำเงินโดยเด็ดขาดนะครับ ตอนนี้โอ้โห Stalker ตอนนี้ต้องถ่วงเวลาให้ Immortal มันออกมานะโอเคมาแล้วครับ ออกมาแล้วมันอ๋อมันเดินอ๋อมันเดินผ่านรูนี้ได้ด้วยนะฮะโอเคได้นะครับแล้วฝั่งสีน้ำเงินก็ต้อง จี จี นะครับผมโอ้โห คือโดนโดน Dark Templar มาป่วนแถวนี้ด้วยนะแล้วกองทัพตัวเองก็ มาบุกเขาแล้วก็หายหมดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ดีที่สุดก็คือกดยอมแพ้นะฮะ เพราะฉะนั้นคุณเจียชิก็ชนะไปด้วยคะแนนสองต่อศูนย์นะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ